นั่ง รังสรรค์ เฝ้า แต่วัน สว่าง ยังทรงฤทธิ์ กฤษดา ท่านปรารถนา ไกลแม่ เราต่างลูกต่างมารดา ดูไม่สามัคคี เดี๋ยวเธออย่างนั้น เดี๋ยวฉันอย่างนี้ มักจะมี กระแส คนหลายเมีย หลายมุม มักจะยุ่ง กันใหญ่ น่ารังสรรค์ หวั่น ใจ ไม่อยากจะไกล จากแม่ ตั้งแต่ลูก เดินจากเบาะอยากเดิน เกาะ แม่แกง
แม่ เจริญสุขนะลูก
พยาค่ะ
นั่งลงกับแม่นะลูก
เสด็จแม่มัธยา
แม่รังสรรค์
พยาค่ะเสด็จแม่
ทำไมหนูนี้ถึงมาเข้าเฝ้าเสด็จแม่ช้าผิดปกตินะลูก
ขอเดชะพระยาค่ะเสด็จแม่มัธยากระหม่อมฉันขออนุญาตทูลตามตรงนะพระยาค่ะ ว่ากระหม่อมฉันในรังสรรค์ได้แอบลักพบดาราวดี ที่อุทยานหลวงมานะพระยาค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่จะตำหนิกระหม่อมฉันหรือเปล่าพระยาค่ะ
ไม่ตำหนิหรอกลูก เรื่องของความรักน่ะแม่คงจะไม่ขัดขวางลูกถ้าวันไหนว่างๆก็พาว่าที่ลูกสะใภ้มาเข้าเฝ้าแม่บ้างนะลูกนะ
ได้เลยพระยาค่ะกระหม่อมฉันก็หาโอกาสที่ดีอยู่เดี๋ยวจะพาดาราวดีมากราบเท้าเสด็จแม่นะพระยาค่ะขอเดชะเสด็จแม่มัธยาอย่าบอกว่าเช่นนี้
แม่งง
กระหม่อมฉันอยากจะขออนุญาตเสด็จแม่ ฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเพื่อสืบต่อไปในภายภาคหน้ากระหม่อมฉันในรังสรรค์ อาจจะได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อกฤษดาเสด็จแม่จะอนุญาต ให้กระหม่อมฉันได้หรือเปล่าพระยาค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก น่ารังสรรค์ ตั้งใจฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนเอาไว้ เพื่อสืบต่อไปในภายภาคหน้า องค์ราชบุตรของแม่ จะได้เป็นจอมกษัตริย์ สืบต่อจากเสด็จพ่อกฤษดานะลูกนะ
พระยาค่ะเสด็จแม่
แต่น่ารังสรรค์ จงจำคำแม่เอาไว้ให้ดีนะลูก คนขุดบ่อ ตัวย่อมต่ำไปตามบ่อ คนที่ก่อ กำแพงป้อม ตัวย่อมสูง คนที่ต่ำ เพราะกรรมนำชักจูง คนที่สูงเพราะความชอบประกอบบุญ โชคดีนะลูก
พระยาค่ะเสด็จแม่
พบกับดาวตลกเต๋าครับพี่น้อง ครับ เสียงตบมือ
มาแล้วทหารของเรา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล พระองค์ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะ บอกชื่อเข้าไปเลยข้าพเจ้าเองให้นามว่านาดังสรร
หม่อมฉันนาจังเนี่ย
อะไรนะ
นาจังเนี่ย
นี่ชื่อของเจ้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะ นาจังเนี่ย
จ้ะ
เจ้าเป็นทหารคู่ใจของเราเจ้าคงจะรู้ดี ว่าข้าพเจ้านาดังสรรเป็นคนที่ชอบฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนทุกครั้งที่เราว่างก็จะเรียกนาจันเนี่ยมาฝึกซ้อมด้วย
ใช่แล้วจะเนี่ย
วันนี้ข้าพเจ้านาดังสรร จะตามใจเจ้านะจ๊ะเนี่ย วันนี้อยากจะซ้อมเพลงที่เท่าไหร่บอกข้าพเจ้านาดังสรรมาได้เลย เดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยจะสอนเจ้า
เพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสามของฉันไม่สนใจ
1 2 3เนี่ยไม่สนใจ
ชอบเพลงปัจจุบันมาก
เพลงปัจจุบัน เพลงอะไรอ่ะ
ต้องสองคำ ที่ไปแล้วมันก็ทำให้ที่ว่าสอง จะกินก็โตโตจะกินขึ้นตกตัว
เดี๋ยวไปเวทีนู้นกัน ไม่ใช่เพลงแบบนี้เข้าใจผิดแล้วเพลงที่เราพูดในที่นี้หมายความว่าเพลงดาบเพลงทวน
เพลงดาบเพลงทวน
อย่างเพลงที่หนึ่งก็จะมีอยู่ว่าหัวหัวขาขา
หัวหัวขา
พูดหัวก็ฟันไปที่หัวพูดขาเราก็ฟันไปที่แขน
ขาสิ
มาหัวหัวขาขา
หัวหัวขาขาหัวหัวขา อันนี้ไม่ยาก
เพลงที่สองขาขาหัวหัวขาหัวหัวขา
ขาขาหัวหัวขาหัวหัวขา ขาขาหัวหัวขาหัวหัวขา
เพลงที่สามหัวหัวขาหัวขาขาหัวหัวขาขาขาหัว
ฮะ อีกทีอีกที
หัวหัวขาหัวขาหัวหัวขาขาหัว
ขาขาหัวขาหัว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 
นั่นมันชะนี
อะไรมามามา
หัวหัวขาหัวขาขาหัวหัวขาขาขาหัว
ไม่ยาก
เพลงที่สี่ หัวหัวขาหัวขาขาหัวหัวขาขาขาหัวหัวหัวขาขาหัวขาขาหัว
พาราสักเม็ดไหมล่ะ ปวดหัวแล้วเนี่ยฮะ
ลืม
ตัวเองยังลืมเลยแล้วจะมาสอนคนอื่นเขา
หัวหัวขาหัวขาขาหัวหัวขาขาขาหัวหัวหัวขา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 หัว ใช่หรือไม่รู้
เมื่อกี้มั่วเหลือเกินหัวหัวขาหัว
ขาขาหัวหัวขาขาขาหัวหัวหัว
หัว
ขาขาหัวขา
ขา
มือมันไปสิ
มามามา ขาเอวขา ขาก่อน ขาก่อนขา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 หัวหัว
ขาหัว ขาขา
ขา
หัว อันนี้เพลงที่เท่าไหร่
อันนี้ไม่รู้อันนี้ตามความรู้สึก
มาเพลงที่ห้าบ้าง
เพลงที่ห้า
หัวหัวขาขาหัวขาขาเอวเอวเอวขาหัวเอว
หัวกับขาก็งงกันแล้วมีเอวเสริมไหม
หัวหัวขาหัว
หัวหัวขาหัว
ขาขาเอว
ขาขาเอว เอว
หัว หัวก่อน
เอาหัวก่อน
หัวหัว
หัวหัว
เอวแทงมา
เอาเอว เอว
หัวหัวขา ขา
พวกเล่นโดดยางมั่งดีกว่า
มันไม่ใช่
เฮ้ยเยี่ยวจักรจัน
อะไร
เนี่ยเยี่ยวจักรจัน
ฝนตก จักรจันทร์
ของท่าน
แต่งตัวกันเลย
นี่ไงกำลังซ้อมดาบอยู่เลย
มาเป็นฝูง
นี่
หัวหัวขาหัวขาหัว
เดี๋ยวหม่อมฉันลงไปหาเรื่องเองพี่
หัวหัว
หัวหัวขาหัวขาขาหัว
ค่ะ จัดการให้ด้วย
เอว
มา
เอว
เอวเฮ้ยจะไป
เฮ้ย
เอว
ปัดออกไป
เอามา
เฮ้ย
เอวเอวเอว เอว เอว เอวครับ
เอวมาเอวมา
เรา
เฮ้ย
เอวครับมาไปครับ
มึงซ้อมอะไรของมึงเนี่ย
อะไรเล่นมึงอะไรอ่ะ
มึงทำอะไรของมึงวะ
เรามีมือเพลงด่าเพลงทวนอยู่เว้ย
ทำอะไรนะ
เรามีมือเพลงด่าเพลงทวน
ซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวน
ใช่
มึงจะไปทำอะไร
เกิดในภายภาคหน้าเกิดศึกเกิดสงครามเราจะได้มีวิชาป้องกันตัว
เรื่องนี้ไม่ทำศึก
มี
ไม่มีอ่ะ
มี
ไม่มี ว่ามึงอย่าไร้สาระนี่กูไม่ให้มึงซ้อมอ่ะว่าง่ายๆ
เออจ่ากูนะ
ไม่ให้ไง
โอ้แม่งขี้แย่งว่ะ
มึงจะซ้อมไม่ทำไมนักหนานี่เอาเวลาที่มึงซ้อมดาบนี่ไปง้อพ่อมึงที่บ้านดีกว่าไป
จะไปง้ออะไรอ่ะ
อ่ะทำไมได้ข่าวว่าทะเลาะกันตะต่อยอะมึงอ่ะ
กูจะไปทะเลาะเขาเรื่องอะไร
กูรู้หรอกพี่ออสมาบ่นให้กูฟังทุกวัน
อะไรอะไร
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ได้ข่าวว่าแย่งโทรทัศน์พ่อดูมึงอ่ะ
มีเครื่องเดียวอ่ะ
มึงจะดูข่าวตะต่อยยังดูการ์ตูน หายแก่ปูนั้นแล้วยังดูการ์ตูนอีก
บาส กูไม่เหมือนมึงหรอกแย่งโทรทัศน์พ่อดูอ่ะ
แย่งอะไร
กูยังมีสาระมั่งไม่เหมือนมึง
ทำไม
พ่อมึงจะดูการ์ตูนมึงไม่ได้ดูหนังเอ๊ะ
กลัวมาจากหน่วยแชมป์หนึ่ง
กลัวมาจากพี่ออสอ่ะ
เออบ้านกูอีกแล้ว
รอ
เข้าบ้านกูตลอด
จะบวชอยู่แล้วยังจะดู
เฮ้ยไม่ต้องซ้อมมึงจะซ้อมทำไมหนักหนาวะ
เฮ้ยมึงไปไหนก็ไปไป
กูไม่ไปอ่ะ
ไปที่ร้านไป
ไป ไปจะเนี่ยมาซ้อมต่อเลย
ไม่ไปมึงจะซ้อมทำไม
ไป
กูไม่ไปอ่ะ
ไป
กูไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปเหรอ
กูไม่ไปอ่ะมึงจะซ้อมอะไรจังเลยวะ มึงทำอะไรอ่ะ
กำหมัด
กำทำไม
จะต่อยมึงไหมเล่า เฮ้ย
พี่หน่อย
ทำอะไร
มาต่อยเอา
เอาเลยพวกท่านยอมไม่ได้พี่เจ้าค่ะ
สิงหานุวัฒน์
แรงต่อยหนูอ่ะ
และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้น
เรื่องที่เจ้ามายุ่งเกี่ยว พี่จะไม่ถือ แต่เจ้ามาทำร้ายคนของพี่ น้องมันยังไม่รู้ ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำมันเป็นยังไงมาวันนี้ก็ดีพี่ได้รังสรรค์ จะเป็นคนสอนให้เจ้าได้รู้เองว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำมันเป็นยังไงสิงหานุวัฒน์
ไอ้นรสัน มึงจำคำพูดกูด้วยนะ ว่ากูสิงหานุวัฒน์ไม่เคยนับถือว่ามึงเป็นพี่ของกู
สิงหานุวัฒน์เข้ามา
ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่
ของท่าน
อ้าวเฮ้ย
เก่ง
เอาละ
สักทีสักที
เห็นไหมพี่เขา
สู้ไม่ได้กูรังเกียจมึงจังเลย แม้สิงหานุวัฒน์เป็นผู้ แพ้
ไม่จับก็ไม่หยุดกัน
ก็ตามแต่จะ ทำจะเข็นฆ่า ฆ่ายำก็เชิญทำเดี๋ยวนี้
อย่าท้านะสิงหานุวัฒน์
ให้ เขารู้กันทุกคน ว่าน้องมันโดนรังแก หรือจะฟันมันซักแผล ก็แล้วแต่หม่อมพี่
กลัวอะไร
วันนี้เราแพ้ไป
สิงหานุวัฒน์
แต่ วันใหม่ ยังมีจริงหรือวะ
ทำไมเจ้าเป็นคนแบบนี้ ไม่คิดว่าเป็นสายเลือดที่จะเชื่อดน้องชั่ว
ก็เอาสิวะมึงเก่งจริงแล้วก็
ไม่เสงี่ยมเจียมตัวเจ้าช่างไม่กลัวเกรงพี่
กูบอกแล้วไงกูไม่
เสียดายที่เกิดเป็นทายาท
ที่
เกิดในราชนิกูล มีรสนิยมไม่สมบูรณ์ทำเสื่อมสูญศักดิ์ศรี ทำตี ปีปากกะคระ
เอาสั่งสอนอย่างเงี้ย
ใช้วาทัง ยอกย้อ
กูนับถือเป็นพี่กูดีกว่า
น ทำยวนยี ปีบ่อน ให้เดือดร้อนทุกที่ ไอ้น้องบัดซบ
ไม่
จะตบหน้าพระไทยด้วยฝ่า
อย่าตบหน้ากู
มือซ้าย จะใช้มือขวาก็ได้ แต่ก็เสียดายมือ
นรสันอย่าตบหน้ากูวะ
จากความสะอาดของมือขวา ไว้ตบหน้า
นรสัน
คนด
อย่าตบหน้ากูวะ
ี
เอาเลยครับ ข้างซ้ายครับนี่ตบด้วยหลังมือ
จำไว้ สิงหานุวัฒน์
แล้วเพิ่งไป
เทมากครับเจ้าค่ะ
ฮะ
เฮ้ยมึงอ่ะไอ้เนี่ย
มึงจะสอนให้กู
โอ้โหนี่กูจะบอกให้นะมึงเห็นไหมพี่เขาสั่งสอนน้องเขาอะ
เออ
มึงไม่มีคนสั่งสอนให้กูจะเป็นคนสอนมึงให้
มึงจะมาสอนให้กู
เกิดมาเป็นคนเนี่ยมึงอย่าเชื่อใครง่ายๆอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆเว้ย
ทำไม
มันไม่ดีเดี๋ยวจะโดนหลอกเข้า
เชิญดาวตลกทั้งสองครับมาทางด้านปีพาดนิดครับ มางี้หน่อย อย่าไปหลงเชื่อใครเขา